อ่าลิซ่านะครับ
ฤหัสที่ยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็จะเป็นที่ แอล เอ ตีห้า
ค่ะ
เม็กซิโก หกโมงเช้า
นิวยอร์กแปดโมง
เซาเปาโลที่บราซิล เก้าโมง แต่ถ้านับไป
ขอขออภัยสองทุ่มกับสามทุ่ม
ออกขออภัย
ค่ะ
ขออภัย แล้วก็มีวันศุกร์นับเป็นวันศุกร์ก็คือลอนดอน
ค่ะ
ปารีส มุมไบ แบงคอก
เจ็ดโมงเช้าค่ะ
ที่ผ่านมาเมื่อสักครู่
อืมเมื่อกี้เผยแพร่ไปแล้วนะ
ค่ะเซี่ยงไฮ้ก็จะแปดโมงเช้าที่โซลเก้าโมงโตเกียวเก้าโมง
แต่ความจริงคือณนาทีนี้ได้ดูกันแล้ว
อืมทั่วโลกเลย
ใช่พร้อมๆกันทั่วโลกค่ะ
เราเมื่อกี้ได้ดูช่องสามแล้วเนาะนิดนึง
คือไทม์ไลน์ต่างกันเท่านั้นเองเขาเรียก time zone ต่างกันเท่านั้นเอง
ค่ะ
อย่างที่บอกไปท่านผู้ชม
Lisa Rockstar world premiere
และ มันมีควันหลงที่จะต้องไล่เรียงกัน ก็คือตกลงเก็บความลับกันเก่งมาก
เออเก็บความลับกันเก่งได้
อย่างเยาวราชเนี่ยมันต้องมีผู้คนเกี่ยวข้องเยอะเก็บความลับกันยังไง
ค่ะ
ถูกไหม ตกลงในส่วนของผู้อำนวยการเขต สัมพันธวงศ์ท่านผู้ชม ดูแลพื้นที่เยาวราช อาจจะไปโทษท่านก็ไม่ได้หรอก เพราะท่านก็บอกนะ มีการยื่นเรื่องไปที่กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก่อน
อ่ามีการยื่นเรื่องไปที่กรมนะครับ
ว่าจะใช้พื้นที่ไหนในการถ่ายทำคุณวันลบเกียรติวรศรีกุลผู้อำนวยการเขต
คือพอกระทรวงอนุญาตก็จะมีการยื่นหนังสือมาที่เขตสัมพันธวงศ์ในฐานะเจ้าของพื้นที่
ซึ่งก่อนจะมีการถ่ายทำเนี่ย
กรมการท่องเที่ยวจะดูก่อนค่ะว่าแพลนที่เตรียมมาเนี่ยขัดต่อภาพลักษณ์ของประเทศหรือไม่
อ่าขัดต่อภาพภาพลักษณ์ของประเทศไหม
ดูแล้วไม่ขัดก็ถ่ายทำได้เขต
ไม่ขัด
จะมีหน้าที่รับผิดชอบดูแลระหว่างการถ่ายทำ
อ่าเขตจะดูแลการถ่ายทำ
และผู้อำนวยการเขตบอกก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการถ่ายเอ็มวีลิซ่า
ในห้างทองเห็นไหม
ไม่มีใครรู้ว่าเป็นของน้องลิซ่าค่ะ คือตอนที่ขออนุญาตมาปกปิดชื่อไม่ได้บอกว่าศิลปินคือใคร
เออ โอ้เขาปกปิดชื่อศิลปินด้วยนะตอนแรก
อาจจะคาดว่าคงไม่อยากจะเปิดเผยทีมงานมีการขออนุญาตสามวัน
ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่
ขออนุญาตสามวัน
พฤษภาคม
ยี่สิบสอง ยี่สิบสามสี่พฤษภาคม
ช่วงแรก
มีแค่ทีมงานที่มาดูสถานที่แล้วก็มาเตรียมการ
ส่วนวันถ่ายทำลิซ่ามาเอง
ค่ะ
เดิมกำหนดถ่ายตอนห้าทุ่มเริ่มต้น
ห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบสองปรากฏ
ยี่สิบสองพฤษภา
อืม
ฝนตกค่ะ
เลื่อนไปถ่ายยี่สิบสามพฤษภา
ฝนตก
ตีสองเป็นต้นไป
เสร็จตอนหกโมงเช้า
อ่าเริ่มถ่าย ยี่สิบสองพฤษภาตีสอง
เฉพาะฉากเยาวราช ปิดถนนเนี่ยไม่ใช่นะ
เสร็จถึง เช้า
ไม่ใช่เป็นการปิดถนนแต่เป็นการกั้นจราจรบางช่วงค่ะ
กั้นจราจรบางส่วนนะครับ
น้ำบนถนนใครฉีด
ไม่ได้ทำให้เขตไม่ได้เป็นคนฉีดค่ะ คือทีมงานไม่ได้ร้องขอมา จริงๆถ้าขอมาเขตก็ฉีดให้ได้แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม
อ๋อฝนมันตก
ไฟที่เห็นสว่างกลางคืน
ก็เลยสวยเนาะ
นโยบายอยู่แล้วขอความร่วมมือให้ร้านรวงเปิดไฟเป็นย่านการค้าไฟจะดับลงเองตอนหกโมงเช้า
อ๋อ อ๋อ ขออนุญาตให้ร้าน
แผงค้าที่เห็นดูเรียบร้อยเหลือเกิน
ทุกร้านเปิดไฟไว้นะครับ
โดยหลักแล้วเนี่ยแผงค้าสำนักงานเขตขอความร่วมมือนะคะ ให้เก็บแผงค้าหลังจากขายเสร็จในช่วงประมาณเที่ยงคืนของแต่ละวันอยู่แล้ว
อ่าให้แผงค้าให้เก็บก่อนเที่ยงคืน
แต่ทีมงานลิซ่าเนี่ย
ที่มีการประสานมาขอความร่วมมือแค่ให้เจ้าหน้าที่เขตมาดูความเรียบร้อยแค่นั้นค่ะ
โอ้ให้เจ้าหน้าที่เก็บมาดูความเรียบร้อย
อ่ะ นี่ ตัวผอเองก็ตื่นเต้น
เยี่ยมเลยเนาะเห็นไหมครับทุกคนสงสัยใช่ไหมว่าทำไม
ป่านนี้คงดูหลายรอบแล้ว
ค่ะ
ถนนมันโล่งอย่างนั้นนะครับทำไมถ่ายทำได้นะครับ
เพราะว่าในการขออนุญาตเนี่ย
ก็ตามนี้นะ
เขาปกปิดชื่อนะครับไม่ไม่ไม่แจ้งว่าเป็นศิลปินท่านใดตามโปรแกรมเนี่ยเขาจะต้องแสดงตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง เวลา ห้าทุ่มนะครับแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเกิดฝนตกนะครับก็เลยมีการเลื่อนออกไปไปถ่ายทำในช่วงของวันที่ ยี่สิบสาม ช่วงเวลาตีสองโดยประมาณนะครับแล้วก็เลิกเสร็จประมาณเนี่ยหกโมงเช้านะครับคือเป็นการกั้นจราจรบางช่วงมากกว่าไม่ใช่เป็นการปิดถนนแสงสีเยาวราชเนี่ยเราจะเปิดเปิดตลอดทั้งคืนนะครับอย่างเช่นแสงไฟที่เห็นด้านหลังตรงนี้
โอเค ตามนี้เลยเนาะนะครับก็ขอชื่นชมนะทุกคนปิดความลับได้ดีมากเลยนะครับเนาะ ก็มาดูกันว่า
นะครับเปิด
ยอดวิววันแรกนี้จะเท่าไหร่นะตอนนี้เริ่มออกอากาศแล้วนะครับในช่องนั้นนะครับไปดูกันได้เลยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงเย็นเนี่ยก็เปิดไปจนถึงเช้าเลยนะครับเป็นระบบไฟที่ตัดโดยอัตโนมัติไม่ใช่เปิดไฟเพื่อเอื้อต่อใครคนใดคนหนึ่งนะเขาเปิดอยู่แล้วในส่วนของ ความร่วมมือนะครับก็ ในเรื่องของเจ้าหน้าที่นั่นเองที่มาช่วยดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับไม่ได้ขออะไรมากไปไปกว่านั้นนะครับครับไม่ไม่ใช่สำนักงานเขตคาดนะครับไม่ว่าทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครเองนะครับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการในพื้นที่ก็คาดหวังนะครับว่าหลังจากที่ เอ็ม วี ออกไปเนี่ยก็ชื่อเสียงของ เยาวราชเนี่ยจะโด่งดังไปทั่วโลกนะครับแล้วก็จะเป็นจุดที่จะ
เออชื่อเสียงเยาวราชต้องโด่งดัง ทั่วโลกอยู่แล้วล่ะเนาะเพราะตอนนี้
เชิญชวนพี่น้องจากทั่วทุกมุมโลกนะครับมา
World Premiere ทั่วกัน รอบโลกแล้วนะครับเนาะใครอยู่ที่ไหนก็เปิดดูได้เลยนะทุกช่องทางนะครับ
ท่องเที่ยวที่เยาวราชแห่งนี้นะครับก็จะทำให้เศรษฐกิจของเราเนี่ย ฟื้นฟูยิ่งยิ่งขึ้นนะฮะดีขึ้นนะครับก็ก็อยากจะเฝ้าดูนะครับว่าจะอลังการขนาดไหนนะครับ
อ่ะเรามาดูกันนะ
ผู้ชม
จะขนาดไหน
นักข่าวของเราได้ลองคุยกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าในย่านนั้นจุดที่ถ่ายเนี่ยมันจะเป็นถ้าเป็นมุมที่เป็นภาพนิ่งออกมามันเป็นแยกเฉลิมบุรีท่านผู้ชม
แยกเฉลิมบุรี
ก็ไปสำรวจตรวจสอบบางคนบอกไม่รู้เลย มีการถ่ายทำเอ็มวีแล้วทั้งหมดก็ยืนยันว่าไม่มีการจ่ายเงินแต่ประการใด
อืม ค่ะ
จุดเยาวราชจุดที่ลิซ่าถ่ายทำเอ็มวีที่ปล่อยมาใน teaser
นี่ดูสิ มีคนไปดูเต็มเลย
นักท่องเที่ยวหลายคนเมื่อวานนี้
ไปถ่ายรูปตามไปเช็คอินอยู่ตรงนั้นนะคะ
ส่วนใหญ่เป็นชาวต่างชาติโดยเฉพาะคนจีน
อ่าเห็นไหมต่างชาติเริ่มไปเช็ค
คนไทยก็มีเหมือนกันค่ะ
และพยายามจะไขนะ
อินถ่ายเลยเห็นไหม
บอกว่าไม่ได้มาถ่ายตามน้องลิซ่านะ
เออ
อ่ะ จากนี้เป็นต้นไป
เอาละครับ
เยาวราชจะลุกเป็นไฟ
แน่นอนเยาวราชจะลุกเป็นไฟเนาะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น นักข่าวเราธนพงศ์โสภาคุยกับผู้ประกอบการร้านค้าคุณหน่วยร้านเกี๊ยวซ่าปลาหมึกย่างตรงทางม้าลายเนี่ยตรงภาพนิ่งอ่ะ
ที่น้องลิซ่าถ่าย เอ็ม วี เนี่ยตรงนี้เลยค่ะทางม้าลาย
อืม
เจ้าตัวบอกตอนนั้นเก็บร้านห้าทุ่มไม่รู้มาก่อนเลย
ว่าเขาจะมีการถ่ายทำ เอ็ม วี
แต่มากันเยอะมาขอความร่วมมือห้ามถ่ายภาพแต่ให้พ่อค้าแม่ค้ายืนดูได้
<laughs>
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเป็นลิซ่าพอถึงเวลาลิซ่าเดินผ่านหน้าไปตายแล้ว ลิซ่าตื่นเต้น
เออ
ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้ใกล้ลิซ่าขนาดนี้มาก่อน
นะครับ
ประมาณตีหนึ่งนะฮะพอตีสองก็เริ่ม เริ่มมีพวกกองถ่ายมาอย่างเงี้ยฮะครับผมก็ไม่รู้ว่าคือใครคืออะไรยังไงเห็นตัวน้องฮะน้องเดินมาใกล้ๆกันเองไม่มีไม่มีอะไรฮะตื่นเต้นมาก
อ่าอันนี้ เออ อ่าโอเคนี่ก็แม่ค้าที่ตัดที่เยาวราชวันนั้นเนาะ
ครับผม น้องอยู่แล้วใช่ไหมครับเป็นเอฟ ซีน้องอยู่แล้วครับ ก็